เรากลับมาที่ที่เราคุยกัน ก็คือ
อ่า
MAYA จุดเริ่มต้นของ
MAYA
MAYA
ครับ
MAYA ในตำนาน
อืม
MAYA เนี่ยใครอยู่ก่อน MAYA ไหมหมายถึงว่าทันก่อนที่ยังไม่มี MAYA มันมีแบรนด์อะไร
โอ้ยมันก็มีแบรนด์ญี่ปุ่นพวกโตไกเก็กโคพวกนั้นแหละมันก็มาพร้อมๆ
นี่
นั่นแหละครับยามา
กัน
ก่อนมายา
ฮ่า
เนี่ย
อืม
ยามาฮ่า
ก่อน
เออ
นี่ก่อนโตกะ
มายาเจ็ด
ยามา
อะ
ก่อนมายา MAYA นี่มาทีหลังพวกโค
อะไรอะ
เฟร์นันเดสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับมาหลังก็เป็นเพราะว่าผมเคยเจอเหมือนเพราะว่ามายามันเจ็ดเท่าไหร่อ่ะท่านหนูมัน7 75 76เลยนะ ตอนแรกๆอ่ะที่ทำมามันเจ็ดกว่าแล้วครับเพราะว่าเหมือนแกโก้บางตัวเบนก็72
เจ็ดกว่าแล้วเจ็ด
73นะของเขาโอ้โหมาหลังมาติดกับเฟนเดอร์เลย
อืม ใช่
อืม
เออนั่นแหละครับ
มา
อืม
ถ้าพูดตรงๆนะกีตาร์ MAYA เป็นแบรนด์ที่ก๊อป Fender เกรดต่ำกว่า Tokai นะ เพราะว่าเพี้ยน
ใช่ครับ
body ก็เพี้ยนคอก็เพี้ยน แล้วตัวไหล่สู้พวก
ใช่ครับ
Tokai ไม่ได้ โตไกหรือไอ้เก็กโคอ่ะดีกว่าเฟอร์นันเดสดีกว่า
ครับและรุ่น และ และเหมือนรุ่นแรกของมันท่านหนูก็เห็น body มันไม้อัดแล้วที่มันทำขันหลังเหมือน69อะครับผมมันทำคอข้างหลังอะขันข้างหลัง
อืม
นั่นแหละก็เป็น body ไม้อัดผมเห็น แต่ปิกอัพก็เป็นเซรามิกแท่งใหญ่ๆเป็นปิกอัพแท่งเซรามิกแท่งใหญ่ๆอัดเข้าไปข้างล่างพอมาเป็นรุ่นเวอร์ชัน2มันจะเขียนว่า
อืมใช่ใช่
L MAYA นั่นพอ L MAYA เริ่มเป็น ปิกอัพอานิโก้เป็นฐานทองแดงแล้วก็หัวก็ทำเป็นต่อแบบ
อืม
shape สวยขึ้นแล้วก็เป็นไม้แอสทีนี้
เชฟเกิดขึ้น
เริ่มเป็นก็คือมันเหมือน79เลยครับตอนนั้นทำออกมา
อืม
แต่ว่าเราสังเกตง่ายๆก็คือว่า
คือมา
อืม
มายาจะต่างกับ Fender เวลากอล์ฟอ่ะถ้าสมมุติเป็น Tokai Gekko Fernandes เนี่ยไอแผ่นเหล็กข้างหลังจะเป็นสามเหลี่ยม นึกออกไหม
อ่า
ถ้าเป็นหัวโตแต่มายาจะเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ shape หัวเนี่ยหัวโตเนี่ยมันจะมีการต่อไม้ 80%จะมีการต่อไม้เพิ่ม ซึ่งเห
ครับ
มือนที่บอกว่ามันก็เลยเป็นเกรดล่าง ล่างลงมากว่าพวกโตไกอีก อืม
ใช่ครับ อืมแต่ไม้ก็คือไม้ body ด้วยท่านหรือว่าต่อที่หมายไม่ปวงมา
เนี่ยเพจจะเป็นอย่างเงี้ย
ต่อแบบบางตัว
เนี่ย
เออ
ถ้าหัวโตจะเป็นเพจอย่างนี้แต่มายาจะใช้เพจอย่างนี้
อ่า อ่าครับ
เนี่ย
แต่เป็นเปรตเล็กๆของมันของมายาอย่าเป็นเปรตเล็กๆหน่อยของมันเออรู้ไม่เท่า
ใช่
รู้ไอความรู้ก็ไม่เท่าชาวบ้านของมัน
แคบแคบแคบกว่านิดนึงแล้วมีอีกอันนึงคือ
เออ
มายาจะมีสองแบบแบบ body ที่เป็น ash กับ body ที่เป็นไม้อัด
อ่าครับ
แล้วก็ fingerboard มีแบบชิ้นเดียวก็มีแบบปะ fingerboard เป็นเมเปิลก็มี
อ่า ไอ้ที่ผมเจอก็คือเป็นไม้อัดรุ่นแรกอะท่านหนูก็คือจากจุดสังเกตนะ
โอ้ยไม้รุ่นแรก
ไอ้MAYA รุ่นแรกที่เป็นไม้อัด body ไม้อัดเนี่ยจะเป็น fingerboard แปะหน้า อ่า
อืมป่าหน้าป่าหน้า
แต่พอลุกหลังผมถามอาจารย์ผมที่ว่าแกคือแกโตมาแกคือแกมาอยู่ช่วงวัยรุ่นก็คือวัยรุ่นที่ว่าMAYAเริ่มออกมาท่านอู๋แกบอกว่า
อืม
คือพอหลังจากว่ารุ่นนั้นขายไปหมดอ่ะครับผมรุ่นที่ว่าเป็นคอขันหลังและเป็นไม้อัดนั่นน่าจะมีเงินทุนท่านอู๋ทีนี้ไปปรับปรุงให้เป็น
อืม อืม
L MAYA แทนทีนี้ก็ออกมาดีกว่าเดิม
อ่าเกรดจะสูงกว่า
อ่า อ่า
อืม
จะสูงกว่าแต่ว่า Les Paul ของมันคือของมัน
อืม
Les Paul จะเป็นอย่างนั้นหมดตั้งแต่ทุกรุ่นเพราะว่า Les Paul ก็ค่อนข้างขายดีอยู่แต่ว่า
เล็บ
Les Paul ของMAYAนี่สังเกตง่ายเลยครับก็คือของมันไม่มี set neck
เฮ้ยมีบอยมี
น่าจะเป็นรุ่นหลังนะเออรุ่นหลังกันนะ
ใช่ใช่
เออแต่ถ้ารุ่นเก่าๆนั้น
ผมเคยเจอ หลายตัวละ เดี๋ยวหารายละเอียดให้
เออ
แต่รุ่นแต่ตอนสมัยผมเล่นกีตาร์ถ้าเล่นแรกๆอ่ะ คือ MAYA นี่ในความเข้าใจผมตอนนั้นนะคือ MAYA นี่ไม่ใช่แบรนด์ก๊อปนะ หมายถึงว่าแบรนด์ก๊อปก็คือ
เออ
Faster อะไรพวกนั้นถูกป่ะไอ้พวกนั้น
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะคือหลังกระทรวงอ่ะแต่ว่า
ใช่
MAYA สำหรับที่ผมที่ความก็คือมันคือแบรนด์แบบ
อ่า
top brand อันหนึ่งอ่ะที่ เหมือน Fender อ่ะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
แต่เกรด
คือถ้าพวกโตไกพวกนี้ไม่รู้จักเลย
เหมือนที่ผมบอกอ่ะ ใช่
อืม
เออ
แต่เกรดก็ถือว่าไม่เหมือน Fender นะ มายา
ไม่เหมือนครับ
อืม
เหมือนที่ผมบอกอ่ะ
ไม่เหมือนกับ อืม
ไม่เหมือนแต่ปัจจุบันน่ะMAYA
อ่า
ได้ถูกผลิตขึ้นมาใหม่โดย ของเฮียหมูมั้ง Rock Planet ซื้อลิขสิทธิ์
ใช่ครับ
อืม
มา
ครับจีนผลิตต่อ
อืม
ไปสั่งไปจ้างจีนผลิตก็แรกๆผมก็เจอเหมือนผมเอาไปเทียบกับรุ่นเก่าก็ไม่ได้ครับเพราะว่าMAYAรุ่นใหม่มันเป็นแค่ตัวประกอบก็คือจากวีกิมสันนะครับเพราะลงวีกิมสันทั้งชุดเลยครับทั้งบิ๊กอัพทั้งหย่องทั้งอะไรทุก
ใช่
อืม
อย่างเป็นวีกิมสัน
นี่มายา
อ่า
รุ่นเราต้องเห็นแบบนี้นี่คือมายา
ถ้า ต้องเป็นไม้ ash อย่างนั้นครับสีอย่างนั้นจะชัดเจน
บอดี้แอด
body ash หรือว่า
อ่าใช่นึกออก
ใช่
จะเป็นถ้าเป็นสีก็มันเป็น alder ก็มีครับท่านหนูที่ผมเจอนะเป็น alder สีแดงเนี่ยตัวสีมี
มีครับ แต่หายากนะ
เออ
Elder หายาก
ครับเนี่ยพรรคพวกผมมีอยู่ตัวครับผมก็เจอเสียงดีครับเสียงดี
อืม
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 นั่นแหละแต่ว่างานมันแปลกมันแปลกอยู่ว่าก็คือMAYAผมเจอผมว่ามันตัวหนึ่งอะที่ตัวแทนที่ว่ามันทำมาก็คือจากไม่มีตังค์ไปซื้อ US กับของ Fender มาซื้อ Japan ก็ไม่ไหวอีกก็คือตัวสุดท้ายที่เลือกเลยครับเหมือนอาจารย์ผมบอกว่าตอนนั้นก็คือมันไม่ไหวจริงๆก็เลยต้องไปซื้อมายา
อืม อืมใช่ใช่
อ่า
เออครับมันไม่มีตัวเลือกเลยครับ
เพราะว่า คนที่หันมาเล่นมายาผมว่า90%คือ ชอบ Fender หัวโตเพราะว่าส่วน มันทันกันอ่ะยุคที่มายาบูมอ่ะคือยุคที่ Fender หัวโตอ่ะคนบ้านเราเล่นกันเยอะ
อ่า อ่าครับ
เนี่ย EL ที่บอยบอก มันจะเขียนเป็นหัวเพิ่มมา
อ่าครับเอียมายา ใช่ครับพอไปใน MAYA ครับผมจะคือจะสังเกตง่ายๆก็ท่านอูก็คือจะเป็นหัวกระสุนเนี่ย
เนี่ย EL ใช่ใช่
ถ้ายุคก่อนหน้านั้นจะไม่มีหัวกระสุนแต่ผมสงสัยอยู่อย่างท่านอูก็คือทำไมบางตัวมันมีหัวเล็กและหัวโต
หัว
ผมก็เจอหัวเล็กด้วย
หัวเล็กมีแต่นานๆเจอ
เออแต่เหมือนกับทำมาน้อยอะหัวเล็กผมว่า
ใช่ใช่น้อยน้อยน้อยครับน้อยน้อยน้อยมากอืม
เออ อืม นั่นแหละ นั่นแหละ ที่เจอส่วนมากจะเป็นหัวโตหมด
อืมใช่
อืม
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 อืมนั่นแหละ
มายามีเทเลด้วยนะ
มีครับผมก็เจอเดี๋ยวท่านหนูมีอีกครับมายามีทรง
อ่า
SG ด้วยครับ
เออมีแต่นานๆเจอเหมือนกัน
เออมี SG แล้วก็ทำสะพานหลังแบบโยกได้แบบไอ้กิฟสันยุคเก่าๆครับ แบบเบกบี้ไง
อ๋อบิ๊กบี้อ่ะบิ๊กบี้อ่ะอ่า
เออบิ๊กบี้เออผมก็เจอแต่บิ๊กบี้ไอ้ขาโยกมันหายเดี๋ยว
คือเหมือนในยุคที่มายาบูมอ่ะ ไอ product มันคือคุณภาพมันไม่ได้นิ่งอ่ะเบนนึกออกปะ
อืม
แต่
อยากทำอะไรใส่ใส่ไปอย่างเงี้ยอืม
ผม ครับแต่ผมมาจุดสังเกตท่านหนู เบนนะผมมาสังเกตก็คือตอนผมมาทำบิ๊กอัพไปเพราะว่าผมซ่อมมายาก็หลายตัวเหมือนกันแต่ผมจุดสังเกตก็คือบิ๊กอัพมายาเหมือนกับตระกูลเดียวกันเลยที่ทำอยู่ในพวกเฟอร์นันเดสและโตไกเลยพวกนี้ครับผมก็คือ FGN น่าจะ
อืม ใช่ใช่
FGN เป็นคนผลิต เหมือนเลยครับ
เหมือนโรงงานเดียวด้วยซ้ำโรงงานเดียวเออ
ผมดูไส้ในดู ใช่ครับเหมือนโรงงานเดียวกันเลยครับ
เนี่ย
ถ้าแต่ว่า
เนี่ย
ในความแรงครับในความแรงของบิ๊กอัพมันจะแรงหน่อยครับของมายาแรงทุกรุ่นครับผม
อืม เนี่ยถ้าสมมุติเป็นมายาหัวโตจะเป็นเพจสี่เหลี่ยมอย่างนี้จะไม่ใช่สามเหลี่ยม
อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นโตไกเฟอร์นันเดสเกโก้อ่ะจะเป็นสามเหลี่ยม
อ่าใช่ครับ
ดูง่ายๆเลยอืม
อืม อืม
แต่มายายอมรับอย่างหนึ่ง
คุณนัทบอกว่า MST 50ก็ใช้ได้ครับ
ฮะ
MST 50มายา
MSC 50
รุ่นใหม่เหรอ
อืมรู้จักไหม
ไม่ ผมไม่ค่อยรู้จักรุ่นไม่
น่า
อาจจะเป็นรุ่นใหม่มั้ง
น่าจะ
อืม
รุ่นใหม่เลยครับน่าจะรุ่นใหม่ครับถ้า MSC 50
อย่างมายาเนี่ย
อืม
แต่ว่า
สมัยก่อนมันมีรุ่นมันมีเป็นผลิตเป็นลายซีรีส์รุ่นแบบนี้ไหม มันมีอะไรบ่งบอกไหม
ก็จะมีหัวธรรมดานะ
ก็สังเกตอย่างเดียว ครับหัวธรรมดาก็เป็นที่สังเกตนะคือหัวธรรมดากับหัวที่เป็น L มายาครับ EL มันจะเขียน EL กับไม่
เนี่ย
EL
อันนี้คือหัวธรรมดา
หัวธรรมดาหัวธรรมดา
เนี่ยหัวธรรมดา
ธรรมดาแต่
อ่า
ไม้จะไม่ค่อย body จะไม่ค่อยเด่นมากถ้าเป็นมายาธรรมดานะเขียนมายาธรรมดาแต่ถ้าเป็นไอ้พวก EL มันจะคือ S ลาย S จะสวยหน่อยที่ผมเจอนะ
นี่ EL ที่บอยบอก
อ่า
อ่า
ได้ EL คือนั่นแหละเจฟ
เทียบกัน อืม
นั่นแหละไอ้นั่นคอดำอีกคนท่านหนูคอดำว่าคอขาวเมื่อกี้
คอขาวคอขาว
เอาคอขาวนะแต่ว่าสีเก่าแล้ว
โอ้ยคอดำหายาก
เออนั่นแหละ นั่นแหละแต่ผมก็เจอคอดำด้วยที่ผมว่าไปเปลี่ยนมาหรือยังไงก็บอกไม่ได้เปลี่ยนก็บอกว่าเป็นอย่างนี้เลยที่ผมงงเลยว่า MAYA มันทำคอดำด้วยเหรอ
เราสังเกตลูกบิดMAYAจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกตัว
ใช่ครับ
อ๋อเป็นฝา
เออ
ลูกบิดมายา
ครอบ
ฝาครอบ
เนี่ย
อืม
อย่างนั้นครับแต่ทนนะ
ฝาครอบ
ยามเออยามดูอย่างนั้นนะทนนะครับทน
ถอดคือมันสามารถเหมือนหัวโต Fender ญี่ปุ่นไอ้ Fender US หัวโตอ่ะมันสามารถถอดฝาหลังมา
เออ
service ได้หมดเลย
เออ
เหมือนพวกกีตาร์
เออ
อืม
โปร่งอ่ะ
พอหลวม พอหลวมเสร็จงัดออกมาท่านหนูนะงัดออกมาแล้วอัดน็อตเข้าไปใหม่กับหยดน้ำมันโอไปได้
ใช่ใช่ก็ใช้เหมือนเดิมเนี่ย
เออ
หัวเล็กนานๆเจอ อันนี้หายาก
อืม
นี่มายา
นั่นแหละ
อืม
หัวเล็ก
ที่หัวเล็กอย่างเนี้ยที่ผมยังงงอยู่เลยว่ามันมายังไงไม่รู้ไอ้หัวเล็กเนี่ย
คอขาว เออ เหมือนมันฟุกมาหลุดมา
หรือว่าตอนนั้นทำอย่างนี้ไม่ท่านอู่ก่อนโดนลิขสิทธิ์ฟ้องกันนั่นตอนที่ว่าญี่ปุ่นโดนเริ่มจากอเมริกาบอกว่าให้หยุดให้หยุดก๊อปมันนะครับผมน่าจะบางทีไม่ได้ทันขายท่านอู่ก็คือหนีซะก่อนครับผมหนีไม่ขายอ่ะ
อืม น่าจะ
อ่า
แล้วของมันค้างสต็อกหลุดมาแน่เลยเนี่ยเนี่ยคอดำที่บอกหายาก
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
มายาคอดำ
นั่นแหละ นั่นแหละคอดำผมมึนเลยว่ามันมายังไงวะคอดำนี่
อืม
ไม่ค่อยมี บ้านเราสเปคเดียวหมดเลยคอขาว
อ๋อ
ใช่
คุณแนทก็บอกว่าเป็นล็อตใหม่ปี2019ไอ้ที่ว่า
อ๋อไม่ได้ตามเลย
อืม
อืม
แล้วมีรถเกรดต่ำด้วยคืออย่างเงี้ยคือเกรดต่ำนึกออกป่ะเหมือนกีตาร์ตัวละ2,000อ่ะ
ไอ้
เนี่ย
เนี่ยแหละท่านหนูเนี่ยครับผมที่ผมบอกว่านี่คือพม่าเลยครับผม
ใช่เนี่ย
ผมก็เจออย่างเนี้
รถเกรดต่ำเลย
อะไรวะ
ยผมก็เจออย่างเนี้ยก็คือพม่าเลยครับแต่ถ้าเป็นนั่นแหละเหมือนผมว่า
เนี่ย อ่า
งานโคตรส้นตีนเลยครับข้างในคือโอ้โหวงจรนี้
นัด
ยังกับไอ้ได้ บิ๊กอัพโคตรโคตรเล่นไม่ได้อะผมมองลงเสียงออกในสามสายล่างอะสายบนไม่ออกอะ
คือ nut มันใส่แบบกีตาร์โปร่งมาเลยอ่ะอันเนี้ยนี่เนี่ยอันนี้เห็นชัด
เออนั่นแหละ เออ
ที่ผมบอกว่าMAYAถ้าเป็นแบบเนี้ยที่เป็นโลโก้ธรรมดาส่วนมากจะต่อหัวมาเห็นไหมเห็นรอยต่อ
เออ
อืม
หัวไหม
เห็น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 
เนี่ย เนี่ยเพราะว่า
เหมือนมัน
เนี่ยสังเกตง่ายว่าเป็นมายา
นั่นแหละเหมือนมันขายดีแล้วมันไปจ้างอีกที่หนึ่งที่ไอ้ต่ำกว่าเป็นเอามาให้ไปก๊อปต่ออีกทีไง
เออ
ผมเจอมาก็คือสมัยก่อน
เอ๊ะมันทำเหมือนใครวะมันทำ
มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเออสมัยก่อนไม่มีลิขสิทธิ์
ใช่
มันทำ
นะก็เลยก๊อป นั่นแหละ
นี่ก็จะเป็นรุ่นใหม่ละ
เออนั่น
เนี่ยรุ่นใหม่
เออ ไอ้นี่ไม้อ่อนโคตรๆเลยครับรุ่นหลังๆนี่ไม้ค่อนข้างอ่อนมากครับถ้ารุ่น22 เพชรนะแต่ถ้า21ใช้ได้นิดหนึ่งก็เหมือนพวกซีวีพวกตระกูลซีวีของ
อ่อนขาว อืม
Squier คล้ายๆกัน
อืม
น่าจะเหมือนไม่รู้ทำมาโรงงานเดียวกันหรือเปล่า
อื
เนี่ยมา
ม
นี่คือMAYA Les Paul รุ่นใหม่
กับลูกบิดจะเหมือน Gibson แล้ว
เดี๋ยวหารุ่นปีเก่าให้มายา
อืม
LP
เลดพอ
มันมีทั้ง ยึดน็อตกับเซ็กเน็ก
อืม
แม้แต่
แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
มายาถ้า เด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่ค่อยรู้จักแล้วมั้ง
ยุคพวกเราก็เกือบจะสุดท้ายแล้วมั้งท่านหนู
เนี่ยหัวจะคล้ายๆคล้ายๆ Epiphone เนี่ยหัวมายาปีเก่าจะคล้ายๆ
อ่า
Epiphone
เออ
แต่ถ้ามายารุ่นใหม่อ่ะหัวจะเป็นแบบ Gibson ละ
อ่า
อืม
อ่านั่นแหละ
แล้ว ปิกอัพน่าจะ DiMarzio ไหมบอย
อะไรอ่ะ
มา
มายาปีเก่ามาด้วย
มายา Les Paul ปีเก่าปีเก่าปีเก่า
ปีไม่ ปีเก่าไม่ครับปีเก่าเป็นของตระกูล FGN เหมือนกันครับ
นี่เห็นไหมหัวจะคล้าย Epiphone
อ่าเป็น อ่า อ่า
เนี่ยปีเก่านี่ปีเก่าเลย
ถ้า ไม่มีดีมาซิโอท่านหนูถ้าคือในเบสก็เหมือนกันครับที่
เอาเออใช่ใช่ใช่
ในเบสก็เหมือนกันครับหลายคนเข้าใจผิดว่านั่นบิ๊กอัพมายารุ่นแรกนั่นคือดีมาซิโอนั่นไม่ใช่ครับผมก็คือทางญี่ปุ่นก๊อปมาเหมือนกันครับ
อืม อืม เพราะว่ามันเป็นหมุดหกเหลี่ยม
ไม่ใช่ครับ
หมุดหกเหลี่ยมเหมือนไอ้เนี่ยอืม
ใช่ครับแต่ ผมแกะดูด้านในครับผมเพราะว่าผมพันข้างในผมแกะมาหลายรุ่นก็คือถ้าเป็นของ Fender Japan ยุคแรกท่านหนูที่ผมเคยให้ท่านหนูดูไอ้ limited ตัวนั้นนะครับผมนั่น
อืม
DiMarzio ของจริง คือ
อืม
มันคนละเรื่องกันเลยครับข้างในผมแกะดูแล้ว
ไม่เหมือนใช่ไหมเนี่ยมายา Les Paul ส่วนมากจะเจอแบบนี้
ไม่มือ
ยึดคอ
อ่าครับโบบอลโบบอลโบบอล
แต่ราคาก็ยังอยู่ดีนะราคาอยู่8,000ถึง10,000เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้
ครับ แล้วมันมีรุ่นเบากว่ารุ่นถูกนะรุ่นเบารุ่นหนักกันท่านหนูถ้าตัวเบาๆเหมือนรุ่นบางรุ่นของมายายุคแรกๆมันเล็กพอแรกๆเบาหน่อยครับผมแต่รุ่นหลังก็ทำหนักมากครับโอ้โหหนักแบกไม่รอดก็มี
อืม มันแอดอันนี้แล้วไงบาง
ไม่รู้ว่า
อืม
เออแต่ของมันมีทุกไม้นะครับผมเคยขัดแล้วครับผมมันมีทั้งเมาส์กันนี่มีทั้ง
มีครบ
โอ้โหไม่รู้ไม้แต่ต่อไม้อะไรมันครับมันต่อออกมาเป็นกีตาร์ได้เรียบร้อยแต่เสียงดี
เบสบวดก็มี เจอ เจอไม้อัดเสียงดีตัวหนึ่งเหมือนกันเสียงดีจริง
เออ เออนั่นแหละมันแปลกเหมือนกันนะพวกกีตาร์สมัยเก่าๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเหมือนกัน
อืม ต้องลุ้นอ่ะลุ้นเอาลุ้นเอา
ขนาดงานโคตรหยาบ เอองานโคตรหยาบแต่เสียงดีแต่ว่าไหนตัวไหนงานเสียงตัวไหนเนียบเนียบทำละเอียดละเอียดเสียงไม่ได้เรื่อง
ไม่ ไม่ค่อยดีหรอก
คือ
อืม
ตัดเขาเอียงมาก็มีบางตัวผมเห็นไอ้มายาบางตัวครับผมตัดเขาเอียงมาพิกาดเอียงก็มีบางตัวใส่
แล้ว
เออแต่เสีย
แล้ว
งดี
Handmade.
แล้ว มายาหย่องหย่อง หย่องจะมีแบบที่เหมือน Fender ญี่ปุ่นก็มีแบบบล็อก
อ่า
บล็อกเต็มก็มีแล้วก็จะมีอีกอันที่เจอในมายาคือ บล็อกข้างหลังจะไม่เป็นบล็อกจะเป็นเหล็กเหล็กแบบพับอ่ะ
อ่า
นึกออกปะ เหล็กแบบพับงออะเบนซ์เคยเห็นปะ
เออ
ญี่ปุ่น นั่นแหละ อยู่ในกีตาร์มายาเหมือนกัน
แต่มันจะมันงับ มันจะไอ้นี่ขึ้นมาเออแปลก
ปุ๊บ นี่คือไอหย่องใช่ไหมปุ๊บมันก็จะโค้งลงมาเพื่อยึดสปริง
ๆอ่า
นั่นแหละ
ใช่ใช่
อยู่ในกีตาร์มายาเหมือนกัน
เออ
เออผมมีอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วท่านอูจริงว่าจะหาให้ท่านอูดูผมมีอยู่ของมายาตัวนั้นนะ
ย่อง ย่องงั้นใช่ไหม
เวลาใส่สายอันว่าจะแยงถึงรูบนได้ท่านอู
<laughs> จริง
มันมีเป็นแบบว่าแคตตาล็อกอะไรแบบเป็นหลักเป็นการเป็นงานเป็นอะไรอย่างงี้ไหมไอ้มายาเนี่ย มันดูเหมือนเป็นผีผีผีต้องไม่ได้นะ
มี มี มีครับมีครับเห็นอาจารย์
ถ้ารุ่นใหม่อ่ะมี รุ่นใหม่มีแต่รุ่นเก่าไม่แน่ใจ
ผมบอกว่ามีนะ ยุคนั้นเบนมีนะอาจารย์ผมบอกว่าถ้าไปหลังกระทรวงคือร้านเพชรสยามมันก็มีให้ดูนะครับ
อ๋อเพชรสยามเป็นตัวแทนเป็นคนเอามาขายใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ผมถามผมเคยถามนี่ตาหนูผมเคยถาม
ครับ
นาโจร้านโจมอนพันธ์ที่ถาว่างนครนะครับ
ชอบมอนพัน
เขาบอกอย่างนี้ก็เป็นเมื่อก่อนมายาก็คือว่าไม่ได้ผลิตแล้วมาขายก็คือว่าเขาจะถามว่า ร้านนี้จะเอากี่ตัวครับร้านนู้นจะเอากี่ตัวก็คือสั่ง
อ๋อสั่งผลิต
สั่งครับถึงจะมาเขาจะส่งมาให้
อืม
เอาสีอะไรบ้าง
คัสตอม
เออ
อืม
เฮ้ยมีเป็นแคตตาล็อกด้วยเนี่ยเมื่อก่อน
เจอแล้วท่านหนูเนี่ย เอ๊ะท่านหนู
เนี่ยแคตตาล็อก นะ
อืมอืม
เนี่ย เนี่ย
อืม
เนี่ยยองมายาสมัยก่อนแล้ว
อ๋อยังมายาอ่า
เวลาใส่ปุ๊บกว่าจะตรงรูอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
เหี้ยเหนื่อย <laughs>
เออ
นี่แหละเนี่ยของหายาก
อืม
เออ
บอกเลยบอยเก็บเลย
อืม
เนี่ยแคตตาล็อกมายามีเหมือนกันเมื่อก่อน เฮ้ย
อืม
มีเยอะเหมือนกันนะแคตตาล็อกมันอ่ะ
อื
เยอะอยู่นะ
ม มันมีบอกรุ่นไหมบอกว่ารุ่นนี้หรือว่า หรือมันยังไงแบบ SG รุ่นนี้เพื่อเที่ยวชื่อรุ่นอะไรเงี้ย
มีมี มีมี มีหมดเลยเนี่ยบอกรุ่น
มีครับมี ครับ
เนี่ย
อ่า
มีบอกรุ่นเป็นรหัส TL อะไรเงี้ย
รหัส
มี มีอยู่คนหนึ่งถ้าว่าให้ความรู้ทางมายาได้ค่อนข้างดีอาจารย์ตระกูลหนึ่งครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เบนน่าจะรู้จักครับอาจารย์ตระกูลครับผมคนนี้รู้เหมือนจะรู้ดีเลยอาจารย์ตระกูลที่เล่นกีตาร์เก่งๆนะครับผม
ตระกูลที่เล่นกีตาร์เก่ง
แกอยู่ยุคนั้นเลยครับแกอยู่ยุคที่มายาผลิตเลยครับ
อืม
อืม
โอ
เออ้ อาจารย์อาจารย์น่าจะมี
โอ้นี่มายาเพียบเลย
อาจารย์มีหลายตัวครับเห็นผมรู้สึก
รุ่นเก่ารุ่นเก่า
เออ
แต่ถ้ารุ่นใหม่มันก็คงหมดสัญญาไหมหรือว่าไป ต้องไปซื้อชื่อมาหรือยังไงได้
นั่นแหละ
จะไปซื้อมาซื้อลิขสิทธิ์มา
อืม
น่าจะอย่างนั้นนะผมว่านะแต่ตอนนั้นที่สมัยที่ผลิตหลังสมัยขายยุคแรกผมว่าน่าจะไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยซ้ำก็คือนึกชื่อกันมาแล้วผลิตออกมาขายเลยครับเพราะว่า
อืมอืม
เออ เออก็เพราะเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีไอ้นั่นนะลิขสิทธิ์หรือว่าทางทรัพย์สินทางปัญญาที่เขาไปจดอะเบ็ดไม่มีอะ
โอ้ย มามายามีแบบนี้ด้วยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันมีหมดอ่ะญี่ปุ่นสมัยก่อนมันนึกจะทำอะไรมันก็ทำอ่ะ
อืม อืม
โหไม้ดีด้วยสวยด้วย
อืม
เฮ้ยงานดีอยู่นะ เนี่ยมีพวกทรงแปลกๆก็เยอะMAYA แต่เราไม่ค่อยเห็นกัน
อ่า
อืม
ไอ้นั่นเหมือนกับเฟอร์นันเดสเหมือนแอเรียโปรทูท่านหนู
เฟอร์นันเดส แอเรียโปรทูใช่
อ่า เออเออ
เนี่ยเหมือนแอเรียโปรทูอ่ะแต่เป็นมายา
อืม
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 อ่า นั่นนะ
มันหลากหลายด้วยแหละญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่ามันทำมาแล้วมันเหมือนกับว่ามันอยู่ที่มันจะปั๊มยี่ห้ออะไรเปล่าวะไม่โรงงานทำกันเดียวแล้วก็
อืม
ก็น่าจะอย่าง
น่าจะ
ปั๊มไป
นั้นนะผมว่า
อืมอาจจะโรงงานเดียวด้วยซ้ำมั้งบางทีอ่ะ
ผมว่ายุคนั้นไม่ ผมว่าไม่รู้ว่าหน้ายุคนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ไหมครับเบนก็คือเหมือนกับบางทีไอ้พวก
อืม
dealer ที่เขาเอากีตาร์ มาวางจำหน่ายตามร้านหลังกระทรวงยุคแรกๆกันเป็น เหมือนกับว่าเขาทาบทามอย่างนี้ว่าก็บอกว่าอยากผลิตยี่ห้อเองไหมคุณเรารับทำนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืมอืมเหมือนจีนเดี๋ยว
อืม
อ่า
นี้เหมือนจีนเดี๋ยวนี้
เหมือนจีนอย่างเนี้ยครับ หรือเหมือน
อืม
อืม
ที่ผมเพิ่งมาเจอทีหลังเป็นเหมือนฟูจิยาม่ากับโจโจ้สมัยเราเล่นน่ะสมัยเราหัดเล่นน่ะนึกออกไหมเป็น
อืม
อืม
ก็คือที่แท้ก็คือโจโจ้กับฟูจิยาม่านี่มาจากอินโดนีเซีย
อืม
อืมไอผมนึกว่าพม่าตอนแรก
อ๋อเหรอ โกโจ
อินโดครับอินโด
อ๋อ
อ่ามันมีคลิปอยู่ครับเป็นมันมีคลิปที่
อืม
ทำผลิตไอ้ดู
อืม อ่ะมันจะประมาณนี้นะMAYA ในตำนาน